สวัสดีครับ ชุดนี้ก็เป็นของ R1 ครับ พี่เขาเคยทำกับผมไปปีหนึ่งแล้วแหละ เรื่องล้อหลัง ทีนี้แกอยากได้เป็นสีล้อหลังเป็นน้ำเงิน candy ครับ แล้วก็สวิงอาร์มเดิมอยากได้เป็น ยิงทรายน้ำ ให้มันใกล้เคียงกับของ R1M ครับ ล้อ R1 ลอกสีเสร็จ แล้วก็มาลองเป็นพื้น zinc ครับ เหตุผลที่ลองพื้น zinc เพราะว่า เนื้อวัสดุมันครับมันเป็น forged ก็จริงครับ มันดีก็จริงแต่ ค่อนข้างจะมีรูอากาศเยอะครับ เราก็ลองให้เท่าที่มันจะสามารถทำได้นะก็คืออยากให้มันจบลองพื้น zinc ครับสำหรับล้อ R1 นะ ไล่ตามซอกเหมือนเดิมครับ พยายามเช็คซอกก่อนค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละ พ่น zinc เสร็จอบที่200องศา10นาทีครับ ต่อมาก็มาลงเป็น candy น้ำเงินปกติครับ ถ้าสังเกตในคลิปก็คือมันอาจจะเร็วหน่อยนะครับ แต่ผมจะพยายามไล่ซอกไล่เน้นซอกก่อนครับ ให้ยิงปืนอะยิงสีอะทิ้งก่อนก่อนที่จะเอาเข้าชิ้นงานครับเพราะว่าป้องกันการสีอ้วก แล้วเวลาเพื่อนๆพ่นนะครับ ถ้ายิ่งสายยาวอะละอองสีมันจะเนียนครับ แต่ถ้า สายสั้นเวลาเราแกว่งปืนครับ มันเขาเรียกว่าอะไรสายมันจะเป็นท้องช้างใช่ไหมอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์การกระอักของสีมันจะมีเยอะครับ ถ้าสเปคที่แบบ เมืองนอกเขาใช้กันเลยนะ สาย 6 เมตร อันนี้คือจะได้ละอองสีที่สวยเลย แต่ การที่เราใช้สาย 6 เมตรอะเวลาเราเป่าสีครับ มันค่อนข้างลำบากครับทำความสะอาดลำบากแค่นั้นเอง น้ำเงิน candy ก็เช็คดูครับก่อนอบผมจะอบที่200องศา10นาทีครับ ต่อมาแล้วก็มาลงเป็น clear candy ปกติ เหมือนเดิมไล่ซอกก่อนครับ ล้อ R1 พ่นยากครับ ยากแน่นอน ยากเป็นอันดับแรกเลย รองลงมาก็เป็น X-Max ครับสำหรับผมนะ เพราะว่าซอกมันลึกครับ แต่ก็นั่นแหละ เราทำบ่อยๆ เราจะรู้ครับ แต่ละรายละเอียดของล้ออ่ะเราจะรู้เองว่า มันเป็นแบบไหนทำอะไรยังไงมันถึงจะเหมาะครับ นั่นแหละ ต้อง อายุงานอ่ะอายุงานเรา ถ้าเราทำเรื่อยๆครับ มันจะเรียนรู้เองด้วยตัวเองครับ พ่น clear เสร็จผมก็จะอบที่200องศา40นาทีนะครับสำหรับ น้ำเงิน candy เนาะ ส่วนตัวผมอะเวลาผมอบงานก็คือจะใช้ เวลาตามนี้เลยครับ จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเวลาเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เช็คดูก่อนจะเข้าไปอบ <coughs> ละอองสีถ้าดูในนี้มันก็เนียนครับ เพราะว่าผมใส่โคโรนาลิงด้วยเนาะ ก็จะมีส่วนช่วยนิดนึง อันนี้ออกแดดก็ประมาณนี้ครับ ชิ้นงาน ถามว่าใกล้เคียงของเดิมไหมไม่เหมือนครับ เพราะว่าน้ำเงินติดล้อ R1 มา มันจะเป็น เหมือนน้ำเงินด้านครับ เป็นกึ่ง ใช้คำว่ากึ่งดีกว่า กึ่งมันกึ่งด้าน ถ้าน้ำเงินเฉดเดิมนะ ก็ประมาณนี้ส่วนสวิงอาร์มก็ยิงทรายน้ำเก็บปกติครับทรายน้ำอ่ะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะเพราะว่า บรรดาช่างหลายๆคนก็ทำเป็นอยู่แล้วแค่เปิดบาร์แรงก่อนในตอนแรกแล้วก็มาไล่เก็บเงาก็คือ ลมน้อยแค่นั้นเองก็ไล่ให้มันแววครับ ชิ้นงานก็ประมาณนี้ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขามาได้ครับที่เพจ 92 Powdercoat อยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับผมอยู่สารคามนะครับไม่มีหน้าร้านช่วงนี้ผมอาจจะตอบแชทช้าหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานแต่ละวันก็ค่อนข้างเหนื่อยฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ